ยี่สิบหก นักเตะชุดลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ของทีมชาติอังกฤษประกาศออกมาเรียบร้อยแล้ว ทีมชาติอังกฤษภายใต้การคุมทีมของแกเรต เซาเกต ในศึกยูโรหนนี้ พวกเขาอยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับสโลวีเนีย เดนมาร์ก และเซอร์เบีย และเราไปดูกันเลยครับ ว่าจะมีนักเตะคนไหนติดมาในทีมชุดนี้กันบ้าง มาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตู ดีน เฮนเดอร์สัน จากคริสตัลพาเลซ จอร์แดน พิกฟอร์ด จากเอเวอร์ตัน และแอรอน แรมเดล จากอาร์เซนอล ส่วนทางด้านกองหลังจะประกอบไปด้วย ลูอิส ดังจากไบรตัน โจโกเมสจากลิเวอร์พูล มาร์คเกฮีจากคริสตัลพาเลซ เอสลีคอนซาจากแอสตันวิลล่า ลุกซอจากแมนยูไนเต็ด จอห์นสโตนจากแมนซิตี้ คีแลนทิปเปียจากนิวคาสเซิล และคายวอลเกอร์จากแมนซิตี้ ส่วนทางด้านกองกลางจะประกอบไปด้วย เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจากลิเวอร์พูล คอนเนอร์กาลาเกอร์จากเชลซี คอบบี้ไมนูจากแมนยูไนเต็ด ดีแคนไลท์จากอาร์เซนอล อดัมวอร์ตันจากคริสตัลพาเลซ และจูดเบลลิงแฮมจากเรอัลมาดริด ตำแหน่งกองหน้าประกอบไปด้วย จานลอตโบเว่นจากเวสต์แฮม เอเบลิซีเอเซ่จากคริสตัลพาเลซ ฟิลโฟเดนจากแมนซิตี้ แอนโทนีกอร์ดอนจากนิวคาสเซิล แฮร์รี่เคนจากบาเยิร์นมิวนิก โคพาลเมอร์จากเชลซี บูคาโยซาก้าจากอาร์เซนอล อีวานโทนี่จากเบรนฟอร์ด และโอลลี่วัตกินจากแอสตันวิลล่า เรียกได้ว่าจัดมาแบบเต็มคาราเบลเลยนะครับสำหรับอังกฤษชุดนี้ของแกเรต เซาเกต สุดท้ายแล้วทีมชาติอังกฤษจะไปได้ไกลถึงรอบไหน เราก็ต้องมาติดตามไปพร้อมๆกันครับ